โอเค สวัสดีครับน้องๆหนูๆทุกคนนะฮะวันนี้เป็นวันพักผ่อนของนิกมากาแล็กซี่เฮ้ยนิกมากาแล็กซี่นะครับทุกคนตอนนี้อยู่กันนะหน้าบ้านกับ แกเด็กโท
เต็มที่มากๆวันนี้ปลดปล่อยครับไม่เมาไม่อ้วกไม่แหงไม่แบงไม่เช้า ไม่นอนไม่เลิกครับ
ไม่เลิก เป็นไง
คอยดูเลยว่าพี่ของจริงครับน้องๆนี่ซื้อเหล้าขาวมาเต็มรถตู้เลยนะ กี่ลังนะที่ไปเหมามาที่โลตัสอ่ะ
ปากดี 32 ลัง
เฮ้ยกูบอกเอา 60 ทีหลังไม่ได้มึงไปซื้อมาเพิ่มเลยนะ30ลังได้ยังระดับพี่กันเอ็กทู
ขอโทษแล้วกันมันไม่มีไง ก็นี่จะเอา 60 ลังแต่แมคโครมันหมดไงมันมีแค่ 32
มึงโทรไปบอกลูกน้องกูที่แมคโครบอกให้มึงขนมาอีกไม่พอ
ได้ 60 ลังฟังเอาไว้เหล้าสีไม่กินกินเหล้าขาว
เออ
ทุกคนตอนนี้ก็อยู่กับตัวตึงฟิลกอสนะครับซีซั่นหน้าจะเปลี่ยนชื่อแล้วใช่ไหมพี่ได้ข่าว ไฟบูเอ้ยไฟก๊อตหรือเปล่านะอันนี้น้องกระปอมอันนี้ลิงมันมาเห็นเนี่ยมันเดินอ้อมสระน้ำก่อนเลยนะไอเนี่ยมันไม่เคยเห็นเลยนะรู้ไหมว่าอยู่บ้านอ่ะมันไม่มีนะมันไม่เคยเห็นนะสระน้ำบ้านมันมีแต่คลอง <laughs> เดี๋ยวพี่พาทัวร์ก่อนเดี๋ยวพาทัวร์ก่อนสวยเปล่า อ่ะ เป็นไงมองเห็นด้านล่าง เฮ้ย แล้วที่เหนือกว่านั้น ห้องนอนใหญ่ห้องท่านเอ็กเพนชั่น ยัดลู ดูวิวดูวิว พอไหม1 2 3อ๋อดูไอ้ลิงดูไอ้ลิงดูไอ้ลิงมันตื่นเต้นกับสระจริงนั่นน่ะดูดิ มันตื่นเต้นจัด สระว่ายน้ำเป็นรูป ตัวทีครับตัวทีกลับด้านเดี๋ยวพาไปดูนะทุกคนนะ มีอีกฝั่งหนึ่งห้องกินข้าว อย่างฮารูฮาลาทางนี้ก็จะเป็นห้องที่พี่ใช้พักอยู่นะครับเป็นเหมือนห้องพี่เอ็กซ์อยู่ฝั่งตรงข้ามกัน ก็จะมีวิวสระว่ายน้ำด้วยอย่างเวอร์ แล้วก็มาทางนี้ก็จะเจอกับห้องฝั่งนี้ใครอยู่บ้างอ่ะไอปอมกับไอดิวเหรอ ก็จะมีอีก2ห้องนะครับอยู่ด้านล่างตรงนี้จะเป็นห้องอันนี้ห้องใครอ่ะ อันนี้ห้องกระปอมนี่ห้องกระปอมเดี๋ยวดูห้องไอดิวอันนี้ไม่มีใครรู้นะ ไอดิวไม่รู้นะว่าพี่มาเนี่ย อันนี้ห้องไอดิวใช่ปะ เชี่ย บ็อกเซอร์พี่ดิวเฮีย ไปถึงเวลาเดี๋ยวพี่จะพาดูสระว่ายน้ำดีกว่า เดี๋ยวแดดตกปุ๊บโอ้โหบอกเลยนะ กูโดดแน่ แบบว่าลืมล่ำมีที่นอนแบบอาบดงอาบแดดด้วยดิ ทุกคนดูสระว่ายน้ำเป็นรูปแบบตัวทีอะกับด้านอะสวยละ แล้วเด็กน้อยมันชอบกันจัดเลยนะมันชอบมากมันบอกว่าถ้าได้เป็นบ้านแคมป์นี่คือสวีวีวีเลยดีจัด เดี๋ยวพี่ต้องซื้อละ
ไปเรื่อย
พร้อมแล้ว1 2 3
พระเอกไงเขาพระเอกไง
เอ้าไอ้เหี้ยพระเอกเกาหลีไง ถีบมาหน่อยดิ แล้วไอ้ดิวไปอยู่นู้นได้ไงอะ
อยู่ว่ายน้ำไงพี่แสบตาว่ะ
อุ้ย เฮ้ยเมื่อกี้ตัวอะไรเอามือแบกกระพลไป ตายไป ทุกคน ไอ้ฟิวโดดแล้วไอ้ต๊อปโดดแล้ว
พี่แล้วขอถ่ายรูปกับแฟนรูปนึง
อ๋อโอเค <laughs> เฮ้ยไอ้นี่คนวางแผนไอ้เมล ดีนะ ไม่ถีบผิดถ้าถีบคนนี้ซวยเลย หลังจากที่เรากลับมาจากทะเลนะโดดน้ำกันไปที่เรียบร้อย Expansion ที่ว่าจะไม่เล่นก็เปียกไปที่เรียบร้อยนะครับตอนนี้เรากำลัง มีนักดังไฟ2คนที่เป็นมือฉมังนะครับ
ทำไม่เปลี่ยนเลย
ใส่ตัวกองถ่านก็ยังใส่ไม่เป็นเลยนี่ทุกคนดู
ไม่ติดขา
โอ้ยดิวมึงทำเป็นท่าเนี่ยน้อง
มันต้องสไลด์มันต้องสไลด์เอาไอ้เมลมันก็ฉลาดเหมือนกันนะเนี่ย
อะไรเม ลเหมือนกัน
แม่สยิม
เดี๋ยว
เสนียมว่ะ เสนียมว่ะเฮ้ย
พี่รู้ไหมเนี่ยพี่เอ็กซ์ฉายาตัวไก่ขำในทีมเนี่ยแม่งขายไม่หยุดอ่ะ
ฮะ ตัวขายคำเลยเหรอ
ขายไม่ได้
เอ้ามันจะใส่ได้ไหมนี่
มันไม่เข้ากันนะพี่
มันต้องถึงตัวตึงจริงๆว่ะเอา
ไม่ให้เวลา10 ชั่วโมงอะวันนี้เราจะมาดูตัวตึงใส่อะไรนะเขาเรียกว่าใส่อะไร
ใช่ที่ ใส่ที่กองถ่านขี้เถ้า
อ๋อ ไหนพี่ใส่ดิ
ก็คือไอ้เมลกับไอ้ดิวอ่ะนั่งอยู่ประมาณ3 ชั่วโมงแล้วนะ
ใช่ใช่นาน
ไม่น่าจะได้กินวันเนี้ยแต่ถ้าพอมันถึงมือพี่ปั๊บ
ไอดิว
เสร็จ
ไอ้เหี้ยอันนี้ไม่ตลกนะอันนี้สาระ
ของจริงไงเอ้าเสร็จแล้วทำไมอ่ะ ก็สาระไหมล่ะก็เสร็จแล้วนี่ไง
เฮ้ย แล้วดูมือที่ทำมาโอ้โห
We are the champion เป็นไงสุดยอด
อันนี้ก็
เอา
ไอพี่ทำได้ไหม
IQ 200ครับทุกคน
ไม่ใช่ผมไม่เคยทำ
เอาต่อไปนะฮะจะเป็นการก่อไฟของไอเมลคาราเมลกับไอดิวลิงจ๋อใส่เข้าไปเยอะๆครับใส่เข้าไปเยอะๆแล้วก็เฮ้ยมันต้องเอาวางแล้วค่อยจุดน้อง
ระเบิดนะ ใช่เหรอพี่
ใช่ ไม่ มีสะดุ้งว่ะ
ไม่วอร์มร่างกาย
มีสะดุ้งว่ะ เอาอีกสิมันใส่ 2-3 ลูกแล้วก็เอาถ่านใส่เยอะๆเลย
ไม่ตัวตึงมาทำครับ
เรียบร้อยดับ
ไม่จะให้มันไหลขึ้นค่อยโดนเร็วไง
โอเค มีนะมีหลักการไหม
Q I Q เขาเรียกว่า
เหมือนฉลาด
IQ
เหมือนฉลาดเลยเขาเก่งเขาเก่งเหมือนเดิม เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะที่ครัวมีอะไรให้รับประทาน
อุ้ยพี่ดูดิ
ณตอนนี้
อ้าวของในตู้เย็นโคตรเยอะเลย
เฮ้ยจริงเหรอ ไหน
เปิดเลยจ้าเอ๋
โห ระดับไอดิวบอกแสดงว่ามันต้องดีนะเนี่ย เฮ้ย น้ำเปล่าไม่ธรรมดา อ่ะกูเล่นให้แล้วนะดิว กูเล่นให้แล้วนะ อันนี้คือ
น้ำจิ้มแจ่ว
น้ำจิ้ มแจ่วนะครับทุกคน หอมแท้
เอาเลยลอง
หอมจริงอันนี้คือข้าวคั่วนะครับประมาณว่ากินข้าวคั่วนี่คืออิ่มแทนข้าวได้เลยเพราะว่าใส่ไปเยอะมาก อันนี้คือน้ำจิ้มอะไรครับ
ซีฟู้ดครับ
น้ำจิ้มซีอ่ะปกติซีฟู้ดมันไม่ใช่สีเขียวเหรอ อ๋อสูตรนุกนะครับสูตรเมียพี่เอ็กซ์นะครับแล้ว คุณแนน คุณมีสูตรอะไรมั่ง ไหนอ๋อน้ำจิ้มแจ่วนี่สูตรแนนเหรอ
ใช่
ชิมก่อนเลย
ช้อนกลางช้อนกลาง
เหรอ พี่เมย์ชิมยัง แค่นี้เลยพี่เมย์บอกว่าไม่กล้าเหมือนกัน
คนทำก็ยังไม่ชิม
เอา
กินแล้วขี้แตกแน่นอน
วิ่ง
เป็นลมสิ อร่อยจนเป็นลมสิ
อ๋ออันนี้ชิมแบบจริงจังนะไม่ได้ชิมแบบเล่นๆ
อ่า เป็นยังไงครับคุณชาคริต
ต้องรออีกสักช้อนหนึ่ง หมด
อ๋อที่
ชัดเจน
<laughs> ดูอายิโนโมโตะ <laughs> หมดซอง
เดี๋ยว
ไม่ใช่ มันทำหลายอย่างหมูด้วยอะไรด้วย
อ๋อ
เอ้า มึงยังไม่บอกเลยว่าอร่อยหรือไม่อร่อย
อร่อยอร่อยเมื่อกี้เขาพูดแล้วว่า สุดยอด เผ็ด
มันจะต้องกลืนน้ำกัดน้ำลายก่อนที่มันจะพูดอะ
อร่อยอร่อยอร่อยครับทุกคนอร่อยอร่อยจริงถ้ากินกับเนื้อน่าจะพอดีเป๊ะเลย เฮ้ย อันนี้ฉันเห็นแล้วมันเอาไว้กินกับหอยนางรม แม่นบอ หอยนางรมตัวใหญ่ๆอ๋อ เราลืมไปได้ยังไงเรามีกุ้งด้วยนี่
กุ้งแม่น้
มีกุ้งมีเนิมหัวไข่แล้วก็มีหอยโว้ สำกำปั้น อู้หอยใหญ่อย่างเรงนะครับมีหอยหวานอีก
ำแล้วก็
แล้วก็
หอยนางรม
ปลามงปลาหมึกอีกเยอะเลยนะอันนี้ก็เป็นโซนฝั่งครัว บ้านเรามันสุดยอดจริงๆโอเคตอนนี้เดี๋ยวขออนุญาตเอ้ยไปดูไฟก่อนไฟติดหรือเปล่าเถอะ เอ้า ไอเด็กพวกเคียนี่มันมึนจัดไฟกูยังไม่ติดเลย ไฟยังไม่ติดเลยกูเดินอ้อมบ้านแป๊บเดียวโดดน้ำแล้ว เฮ้ย ไฟก๊อต ไฟก๊อตน้องของแท้ ไปเลยต๊อบน้อง เอาละลูก เฮ้ย ไอคนก่อไฟอยู่ไหนนี่เฮ้ย เอางี้ดีกว่า พี่ก็ไม่อยากจะพูดเยอะหรอกว่ามันเป็นทางถนัดของพี่อยู่แล้วเฮ้ย น้องสองสาวอ่ะกางโต๊ะให้พี่ดิ ไป กางโต๊ะแล้วก็จัดเก้าอี้ด้วยนะ เฮ้ยไอพวกลูกลิงเล่นน้ำไปเลย เร็วเลยเร็วเลยเร็วเลยผู้หญิงอ่ะ
ใช่เหรอ ได้เลยได้ค่ะ
ผู้หญิงเดินมาเลยเดินมากางโต๊ะด้วยสองคนนั้นน่ะไป
เสียบิ๊กจ้างมาเท่าไหร่
เร็วเลยเร็วเลยคนนี้เหรอ เอาโปรโมชั่นตกคนละ350 <laughs> เร็วเลยนะนี่ไอ้สองคนนี้ด้วยนะเร็วๆนี่ไอ้ข้างล่างเสร็จหรือยังน่ะ เสร็จยังเสร็จยัง ไอ้พวกผู้หญิงเร็วๆ <laughs> โอ้ยใจเย็นครับคุณแม่ขอโทษครับ ขอโทษครับเจอตอทุกคนเจอตอเจอตอเดี๋ยวขออนุญาตก่อนนะขออนุญาตคัดก่อนนะเจอตอว่ะ
2,000 years later.
โอเคครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายนะวันที่3นะครับกับการอยู่ กับน้องๆนะครับนี่ข้างหลังนะครับน่าจะเห็นละ เมื่อวานนี้นะครับเราเข้าที่พักพูลวิลล่านะครับก็เล่นน้ำกันสนุกมากจนถึงประมาณ ตี 4เลยนะครับผมแล้วก็ ต่างฝ่ายต่างพักผ่อนไม่ได้อัดคลิปอัดอะไรให้ดูเพราะว่าสนุกมากนะครับผมบวกกับอาจจะมีอาหารการกินหรือว่าของต่างๆที่มัน18บวกด้วย วันนี้ก็เป็นข้าว มื้อที่เราจะมากินพร้อมกัน ก่อนที่เราจะแยกย้ายกลับไปทำงานกันนะครับทุกคนนะก็ อยู่ที่ร้านอาหารปูเป็นเป็นปูปูเป็นปูนะครับ ลิงกินกล้วยเอ้ยลิงกินกุ้ง โอเคแล้วทุกคนตอนนี้เรารับประทานอาหารกันเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วจากภาพบรรยากาศเมื่อสักครู่นี้นะครับตอนนี้เรากำลังจะ แยกรถตู้แล้วก็กลับ บ้านกันก่อนแล้วก่อนที่จะกลับมาแคมป์รวมตัวกันอีกทีนะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศสุดท้ายแล้วนะที่เราจะถ่ายรูปรวมกัน พร้อมแล้ว มา ก็ เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ฝากไว้เท่านี้นะจ๊ะ ฝากเชียร์ NGX ต่อไปด้วย บาย